อ่าสวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทคก่อนส่งวันนี้วันที่ สิบสาม หกหกเจ็ดนะครับผมอ่าอันนี้ขั้นกลางนะครับเดี๋ยวจะ ลุยของของพี่ออสต่อนะครับชุดใหญ่ ก็คืออันนี้ชุดนี้จะเป็นชุดไอ้ sub สิบสองนิ้วนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณสองชั้นนะครับอ่าตามนี้วิธีการใช้งานก็คือเมื่อเราใช้ไฟบ้านใช่ไหมเราก็ผ่าน switching นะครับ อ่าผ่าน switching มาคีบตรงนี้นะ แดงบวกดำลบนะครับผมก๊อป mark ไว้อยู่เราก็จะเขียนกำกับอีกทีหนึ่งแดงบวกดำลบถ้าเราจะต่อแบตเตอรี่ก็คือหาสายแบบนี้มาที่เป็นสองฝั่งมาจ้ำแดงบวกดำลบนะครับผมปกติอ่าจ้ำเล่นได้เลยแล้วก็ ต่อมาอันนี้ไฟสีแยกแยกโซนเลยนะอ่า นี่ครับ อ่าประมาณนั้นไฟสีแยกโซน ต่อไปก็คืออ่าเปิดเล่นเนาะเมื่อเปิดแล้ว ทีนี้บลูทูธตัวใหม่รุ่นรุ่นใหม่มันจะมีไมค์นะอ่ามีไมค์ตัวใหญ่แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ได้เลยเมื่อต่อเข้าไปแล้วก็สามารถต่อ mix ต่อทีวีแท็บเล็ต ผ่านสายหนึ่งหนึ่งอ่าผ่านสายหนึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ต่อมาเมื่อเปิดเครื่องแล้วอ่าตัวนี้มันจะมีระบบตัดของมันนะครับผมให้เร่ง ให้เร่งขึ้นเลย สักสี่สิบห้า สี่หก สี่เจ็ดก็ได้ครับผมสี่ห้าก็พออ่าให้เสียงดีๆ ต่อไปก็เชื่อมต่อบลูทูธ บลูทูธชื่อว่า คิบิดูห้าเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับผมอ่าเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ต่อไป test เลย อ่านี่ฮะ test อันนี้ก็เร่งประมาณสักหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอครับผมไม่ต้องเร่งเยอะมากให้เสียงมันเพราะๆไปก่อน
Initiating sound.
อ่าอันนี้โทนกลางแหลมนะครับ sub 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 ยังไม่ยังไม่ได้เปิดนะครับ
D J Christian Naive.
อ่าใสๆ เป็น pre เจ็ด band นะครับ pre เจ็ด band บวกไมค์ตรงนี้ด้วยอ่ารุ่นใหม่ล่าสุด อ่าฮะ อ่าอันนี้ก็คือแทบจะไม่ต้องเปิด sub เลยนะครับผมอันนี้เป็น mid low นะเราปรับโทน mid low เอา เวลาออกกลางแจ้งโชว์อย่างเงี้ย อ่า
Initiating sound check. Sound check.
เออลืมกล่าว เป็น power รถยนต์นะครับ power รถยนต์กระทิงดุนะตัวใหญ่เลย
Check. Sound. Check.
อ่า
Sound.
มันก็จะเป็น mid low ไปเลยอ่าก็ได้เมื่อเราอยากฟังเพราะใช่ไหมเราก็มาลดตรงนี้เอา อันนี้อันนี้โทน mid low นะครับลดลงมา ทีนี้มันจะเพราะแล้ว อ่ะอ่ะพอแล้วครับผม
Bass test.
ตรงตรงพอแล้ว ทีนี้ก็เปิด sub อันนี้อันนี้
Bass.
sub นะครับ
Bass test.
เออเดี๋ยวก็ขอกล่าวหน่อย เฉพาะตรงนี้ตัวเดียวนะครับเฉพาะตรงนี้ตัวเดียวนะคำว่า father ตั้งไว้ตรงกลางนะครับเพราะว่ามันแยกแยกซ้ายขวา
Quality man ang low. Pero ang operator, wala quality.
อ่านี่เบสหนัก เราเร่งหน่อยเร่งหน่อย
D J Christian.
อ่า อ่าแล้วก็ไฟสี ไฟสี ขาวๆสั่นอยู่กระเบื้องสั่นอยู่ครับอ่าประมาณนั้น
Pairing and initiating treble test.
อ่ะคร่าวๆก่อนส่งครับผมทนทานครับผมด้านในก็มีอุปกรณ์ครบชุดพัดลมต่างๆเป่าไล่ความร้อนนะครับผมอ่ะ นี่ครับ อ่า